สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศรีบานนะครับ เมื่อวานนี้เราได้ถามคำถามครับว่า พระเจ้าอยู่ที่ไหน ทำไมบางครั้งพระองค์ถึงไม่ปรากฏตัวให้เราเห็นแบบง่ายๆ ธรรมดาธรรมดา simple simple เพื่อที่เราเมื่อเห็นแล้ว เราแน่ใจเราจะเชื่อฟังพระองค์ แล้วก็เกิดความพอใจ และในเวลาเดียวกันก็ทำให้คนขี้สงสัยขี้บ่นขี้ผิดหวังอย่างเรานั้น พูดไม่ออกยอมรับโดยปริยาย คำตอบก็คือว่า พี่น้องครับเราจะต้องเข้าใจ ว่าพระเจ้าเงียบเพราะอะไรครับ พระเจ้าเงียบ เพราะพระเจ้ารักเราหรือเปล่า เมื่อพระเจ้าเงียบพระเจ้ายังรักเราอยู่นะครับ ผมอยากจะให้พวกเรามั่นใจอย่างนั้น ถ้าพี่น้องยังจำคุณริชาร์ดได้นะครับ ว่า สิ่งที่คุณริชาร์ดต่อว่าพระเจ้านั้นออกมาเป็นสามคำถาม คำถามแรกก็คือพระเจ้ายุติธรรมจริงหรือ คำถามที่สองคือพระเจ้าทำไมถึงเงียบ คำถามที่สามคือพระเจ้าอยู่ที่ไหนพระเจ้ามีจริงหรือเปล่าพระเจ้ายุติธรรมไหม ทำไมพระเจ้าเงียบ แล้วพระเจ้าอยู่ที่ไหนพระองค์มีจริงหรือเปล่า ขออนุญาตพี่น้อง ทบทวนคำถามเพื่อขยายความนะครับ คำถามแรกก็คือว่าพระเจ้ายุติธรรมจริงหรือเปล่า ทำไมพระองค์ถึงไม่ลงโทษคนชั่วและตอบแทนคนดีแบบไม่มีข้อยกเว้นเล่า ทำไมเหตุการณ์เลวร้ายถึงเกิดขึ้นกับคนดีและคนชั่วเหมือนเหมือนกัน และหลายๆครั้งนะครับทำดี ได้ดีมีที่ไหน ทำชั่วได้ดีมีถมไป อันนั้นคือคำถามแรกครับว่าพระเจ้าจริงๆแล้วพระองค์ยุติธรรมจริงหรือเปล่า ส่วนคำถามที่สองครับว่าทำไมพระเจ้าถึงเงียบ ถ้าพระเจ้าเห็นว่าการทำตามพระประสงค์ของพระองค์เป็นเรื่องที่สำคัญ ทำไมพระองค์ถึงไม่เปิดเผยให้รู้อย่างง่ายๆ ทำไมจะต้องแสวงหาพระองค์ต้องวางชีวิตอยู่บนความศรัทธาและการเชื่อฟัง ด้วยท่าทีที่เชื่อฟังพระองค์ก่อน พระองค์จึงจะบอกว่าพระองค์ต้องการให้เราทำอะไร และทำไมพระองค์ไม่เปิดเผยให้เรารู้ง่ายๆล่ะจะได้ทำตามแบบง่ายๆกันไปเลย นี่คือคำถามข้อที่สองครับ คำถามข้อที่สามครับ พระเจ้าอยู่ที่ไหน ทำไมบางครั้งพระองค์ถึงไม่ปรากฏตัวให้เห็นง่ายๆเล่า และทำให้คนขี้สงสัยอย่างพวกผมเนี่ย พูดไม่ออกไปเลย คือไม่ต้องโต้แย้งอีกต่อไปแล้วว่าพระเจ้ามีจริงหรือเปล่า ท่านอาจารย์ฟิลิปนะครับได้คัดแยก สิ่งที่ คุณริชาร์ดนั้นตอบว่าพระเจ้าไปเป็นสามคำถามครับ และเมื่อท่านสำรวจพระคัมภีร์อพยพและกันดารวิถี ท่านก็ รู้ว่าคำตอบสำเร็จรูปของทั้งสามคำถามนั้น เมื่อ เรามีคำตอบจริงๆอาจจะไม่ช่วย แก้ปัญหาความรู้สึกผิดหวังกับพระเจ้าได้ถึงต้นตอ ถึงแม้ว่าชนชาติอิสราเอลจะเห็นการปรากฏตัวของพระเจ้าแบบชัดแจ้งแจ่มแจ๋ว แต่พวกเขาก็ยังลังเลเลาะแหละครับ เหมือนกับคนอื่นๆเหมือนกับพวกเราครับ แล้วในที่สุด คนพวกนี้ก็ลุกฮือขึ้นกบฏต่อพระเจ้า ถึงสิบครั้งสิบคราในช่วงอับจนหนทางที่ถิ่นทุรกันดารซีนาย ขณะพวกเขายืนอยู่ที่พรมแดนของดินแดนแห่งพันธสัญญากำลังจะเข้าสู่ดินแดนพันธสัญญาอยู่แล้วนะครับ เห็นความอุดมสมบูรณ์อยู่ตรงหน้าแล้วนะครับ พวกเขา ยังนั่งเสียดายวันคืนอันหวานชื่น คิดถึงอันตรายหรือความเสี่ยงที่จะต้องเข้าไปบุกชาวคานาอัน เห็นเหมือนกับ ศัตรูที่ตัวใหญ่กว่า ดูเหมือนว่ามีพลังและมีโอกาสที่พวกเขาเองจะพ่ายแพ้ต่อศัตรู ที่เป็นชาวคานาอัน พี่น้องครับพวกเขาก็กลับสูญเสียความมั่นใจ สูญเสียสิ่งที่เรียกว่าเป็นความเชื่อความศรัทธาในพระเจ้า พวกเขา นั่งเสียดายวันคืนอันหวานชื่น ของอียิปต์ครับ ในช่วงที่เขาตกเป็นทาสของอียิปต์นั้นแม้ว่าเขาจะรู้สึกว่าลำบากแต่เขาก็ไม่ต้องออกมารบ ไม่ต้องออกมาแย่งชิงพื้นที่ กับใคร นั่นคือสิ่งที่เป็นเหตุเป็นผลของชาวอิสราเอลที่เขาจะ สามารถคิดถึงและเสียดายวันคืนอันหวานชื่น นี่ครับคือผลที่น่าเศร้าใจครับน่าสลดใจ และสิ่งที่เกิดขึ้นกับชาวอิสราเอลนั้นก็ทำให้เราพอจะมองออกได้นะครับว่าทำไมพระเจ้าถึงไม่ยื่นมือเข้ามาแทรกแซงตรงๆในทุกวันนี้กับพวกเราครับ เหตุผลที่พระเจ้าไม่ยื่นมือเข้ามาแทรกแซงตรงๆ กับพวกเราในทุกวันนี้ ที่คริสเตียนบางคนนั้น โหยหา ที่คริสเตียนบางคนนั้นอยากจะให้พระเจ้าเข้ามาแทรกจริงๆก็เลยไปแสวงหาการอัศจรรย์ และการ มาปรากฏตัวของพระเจ้าแบบตื่นเต้นตื่นเต้นครับ พี่น้อง เคยฟังอาจารย์หลายหลายท่านเทศนาเรื่องทะเลแดงนะครับ ทะเลแดงภัยพิบัติสิบประการมานาประจำวันในถิ่นทุรกันดาร แล้วผู้เทศนั้นก็เทศราวกับว่าอยากให้พระเจ้าแสดงพลังอำนาจแบบนั้นบ้างในปัจจุบัน แต่พี่น้องสังเกตดูนะครับว่าการติดตามเรื่องราวของชนชาติอิสราเอลฉากต่อฉากตามประวัติศาสตร์นั้นที่บันทึกอยู่ในพระคัมภีร์ ทำให้เราฉุกคิดขึ้นมาได้ไหมครับว่าการอัศจรรย์เยอะแยะมากมายขนาดนั้น สามารถช่วยพัฒนาความเชื่อของเราได้จริงหรือเปล่า แต่ถ้ามันจริง มันก็คงไม่ใช่ความเชื่อในแบบที่พระเจ้าต้องการใช่ไหมครับ อาจารย์ฟิลิปเนี่ยบอกว่าถ้ามันจริงนะครับมันคงไม่ใช่ความเชื่อในแบบที่พระเจ้าต้องการแน่ๆเลย ชนชาติอิสราเอลนั้นเป็นหลักฐานของความล้มเหลวครับ เขาเป็นหลักฐาน ที่ เป็นความล้มเหลวที่มีน้ำหนักพิสูจน์ว่าการอัศจรรย์นั้นไม่ได้ทำให้เราติดกับพระเจ้านะครับ แต่ทำให้เราเสพติดการอัศจรรย์ไปเรื่อยๆ พี่น้องครับการอัศจรรย์ โปรดฟังใหม่ครั้งนะครับไม่ได้ทำให้เราติดสนิทกับพระเจ้าแต่ทำให้เราเสพติดการอัศจรรย์ไปเรื่อยๆและเป็นเรื่องจริงนะครับ ที่ว่าชนชาติอิสราเอลนั้นเป็นเพียงชนพื้นเมืองที่เพิ่งถูกปลดแอกจากการเป็นทาส ในอียิปต์ และพระคัมภีร์บันทึกแบบนั้นจริงๆครับ และชนชาติอิสราเอลมีแนวโน้มที่จะทำตัวเป็นแบบที่ ออกจะเหมือนกับพวกเรานะครับก็คือ เหมือนเหมือนกับคนอื่นๆทั่วๆไป มีหนำซ้ำมันหนักยิ่งกว่าคนอื่นๆด้วย นี่แหละครับคืออิสราเอลก็เป็นตัวแบบที่ไม่ดีสำหรับพวกเรานะครับ เป็นหลักฐานที่พิสูจน์ว่าแม้ว่าพระเจ้าจะมาแทรกแซง แม้ว่าพระเจ้าจะสำแดงอย่างที่พระเจ้า ต้องการก็ไม่ได้หมายความว่า คนจะมีความเชื่อมากขึ้น คนจะ เชื่อฟังมากขึ้น พี่น้องครับมาถึงตรงนี้นะครับหลายๆคนอาจจะ ต่อต้านหรือปฏิเสธในใจ ว่าสำหรับฉันแล้วคงจะไม่ใช่ พี่น้องครับโปรดอย่าลืมว่าเรา จะเป็นหนึ่งใน คนอิสราเอลก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้น ให้เราถ่อมใจลง ที่จะยอมรับว่า เราเองนั้นก็เหมือนกับคนอิสราเอล ในสมัยของพระคัมภีร์เดิมในสมัยของโมเสส อย่างไรก็อย่างนั้นแหละครับ ไม่เพียงแต่เท่านั้นนะครับ จากการสังเกตของอาจารย์ฟิลิปจากการศึกษาเรื่องราวเหล่านี้ครับ มันเกิดความทั้งแปลกใจและสับสน แปลกใจที่ว่าชีวิตของคนที่มีคำถามทั้งสามข้อและชีวิตของคนที่ไม่มีคำถามทั้งสามข้อเขาดำเนินชีวิตแบบไม่มีอะไรแตกต่างกันเลย คือคนเหล่านี้นั้นไม่เชื่อ คนเหล่านี้นั้นไม่ศรัทธา คนเหล่านี้ ไม่ได้ มีความสัมพันธ์สนิทกับองค์พระผู้เป็นเจ้าจริงๆและเขาสับสนครับกับคำถามว่าพระเจ้ากำลังทำอะไรอยู่กับโลกใบนี้ เจ้ารู้หรือเปล่าว่าพระองค์กำลังทำอะไรที่ crazy crazy กับโลกใบนี้ พระองค์กำลังทำอะไรอยู่ พวกเราซึ่งเป็นมนุษย์นั้นเป็นแค่หนูทดลองหรือเปล่า แล้วจริงๆพระเจ้าต้องการอะไรจากเราแน่ แล้วในที่สุดแล้วเราคาดหวังความช่วยเหลือคาดหวังอะไรกับพระเจ้าได้หรือเปล่า พี่น้องครับในที่สุดแล้ว เราต้องยอมรับครับว่าความสงสัย ความไม่เชื่อ เป็นส่วนหนึ่งของมนุษย์ และการที่มนุษย์สามารถที่จะสงสัยได้ สามารถที่จะเลือกได้ว่าจะเชื่อหรือศรัทธาใครก็ตามนั้น เป็นสิทธิพิเศษที่พระเจ้าสร้างมาให้กับเรา ถ้าไม่มีอะไรสะดุด ฉันก็ ฉันก็ไม่เคยสงสัย ถ้าไม่มีความทุกข์ยาก ฉันก็ดำเนินชีวิตแบบสบายๆถ้าไม่มีสิ่งใดที่ท้าทายความเชื่อของเรา ความเชื่อของเราจะเติบโตพัฒนาหรือไม่ ในขณะที่ มีความเสี่ยงครับ ว่าสิ่งที่ท้าทายเหล่านั้นอาจจะทำให้คนบางคนความเชื่อตก จิตตก สงสัย เราต้องเข้าใจว่า มนุษย์ถูกสร้างขึ้นมา ให้สามารถที่จะ มีเสรีภาพ ในการเลือกจะกระทำบางสิ่งบางอย่างที่เชื่อฟังและไม่เชื่อฟัง ได้อย่างแน่นอน สังเกตดูนะครับ พระเจ้าสร้างอาดัมเอวา พระเจ้าสร้างทางเลือกให้กับเขา ในการที่จะกินผลไม้ต้นไม้ที่รู้ดีรู้ชั่วหรือไม่กิน เขาสามารถที่จะเลือกเชื่อฟังพระเจ้าและ เลือกที่จะไม่เชื่อฟังพระเจ้าได้ แต่ขอบคุณพระเจ้านะครับ เมื่อเราเลือกที่จะไม่เชื่อฟังพระเจ้า พระเจ้าประทานทางออกให้กับเรา เมื่ออาดัมเอวา ทำบาป พระเจ้าเตรียมพระเยซูไว้ แม้ว่าพระเยซู ยังไม่ได้เสด็จมาปรากฏให้ อาดัมเอวาเห็น แต่พระเจ้าได้เตรียมหนทางแห่งความเชื่อครับ ซึ่งจะนำไปสู่การกลับใจเชื่อฟังพระเจ้าอีกครั้งหนึ่ง ฉันใดฉันนั้นครับพี่น้องครับ เราทั้งหลายอาจจะเคยจิตตกเราทั้งหลายอาจจะเคยสงสัย เราทั้งหลายอาจจะเคยบ่นต่อว่าพระเจ้า เราทั้งหลายอาจจะคิดตำหนิพระเจ้าในใจ กำลังกล่าวโทษพระเจ้า ขอพี่น้องที่จะไม่ละทิ้งความเชื่อศรัทธาที่เรามีต่อพระองค์นะครับ ในเวลาเดียวกัน เราจะต้องรักษาตั้งใจที่จะรักษาความเชื่อนั้นจนถึงสุดปลายลมหายใจสุดท้ายของเรา และเมื่อเราดำเนินอยู่กับความเชื่อตรงนี้ แน่นอนครับมารซาตานก็จะหมดหนทางในการที่จะโจมตีชีวิตของเราต่อไป มันก็จะหาสิ่งใหม่ๆเข้ามา เพื่อที่จะทำให้เราแย่ลงแย่ลงเรื่อยๆแต่ถ้าเรา ตั้งใจและ แน่วแน่ ตั้งปณิธานครับว่าเราจะ ไม่เลิกเชื่อพระเจ้า ไม่เลิกศรัทธาในองค์พระผู้เป็นเจ้า และอาศัยฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ เราสามารถผ่านวิกฤตต่างๆไปได้อย่างแน่นอน ขอพระเจ้าช่วยเรานะครับให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระองค์ ในพระธรรมวิวรณ์ที่ทำให้ข้าพงหลายได้รู้ว่า คนไหนก็ตามที่รักษาความเชื่อศรัทธาในพระเจ้า ความเชื่อศรัทธาในพระเยซูคริสต์ไว้จนถึงที่สุดและเขาจะรอด ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดนำพาเมตตาข้าพงทั้งหลาย ในการดำเนินชีวิตอยู่ภาย ใต้ความเชื่อศรัทธาในพระองค์ ขอทรงโปรดรักษาความเชื่อความศรัทธา และประทานกำลังเรี่ยวแรงฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ที่ทรงสถิตอยู่ในชีวิตของพวกข้าพหลายนั้น จะสามารถอยู่ในความ ทุกข์ยากลำบาก และบททดสอบของพระเจ้า ขณะที่พระองค์ดูเหมือนไม่ยุติธรรม ขณะที่พระองค์เงียบ ขณะที่ข้าพหลายไม่แน่ใจว่าพระองค์อยู่ที่ไหน พระองค์มีจริงหรือเปล่า ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดทำลาย ป้อมแห่งความคิด ที่ทำให้ข้าพหลายจะกบฏต่อพระองค์ ที่จะทำให้ข้าพหลายนั้นละทิ้งพระองค์ ขอทรงทำลายสิ่งนั้นเสีย พระองค์เจ้าข้าข้าพหลายขอวิงวอนอธิษฐานเผื่อพี่น้องที่ตกอยู่ในความทุกข์ยากลำบาก เผื่อท่านผู้อาวุโสหลายท่านที่เจ็บไข้ได้ป่วย หลายๆท่านอยู่ในการทดสอบ ของพระเจ้า และในเวลาเดียวกันอยู่ในการ ล่อลวงของมารซาตานอยู่ในกับดักและหลุมพรางของมัน ขอพระเจ้าหยิบยกเอาสิ่งเหล่านั้นที่ไม่ได้มาจากพระทัยของพระองค์ ที่ไม่ได้เป็นพระประสงค์ของพระองค์ออกจากชีวิตของข้าพหลายด้วยเถิด และขอทรงโปรดเพิ่มเติมความศรัทธาความเชื่อที่มีต่อพระองค์ให้มากยิ่งขึ้น อธิษฐานมอบซึ่งกันและให้อยู่ความรักพระคุณความเมตตาของพระองค์ ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน